สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO2 Official นะคะ มื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อ กันอีกมื้อนึงเปิดฤดูกาลพี่น้อง หลังจากเปิดฤดูกาลงานแรกของปีนี้นะคะ อยู่ อีหล่าออกงานมื้อแรกค่ะพี่น้อง ใส่ชุดใหม่สวยน่ารักมากเลยชุดเปิดวงเพิ่นก็งามงาม แล้วก็มีชุดสีชมพูเนาะอีกชุดหนึ่งที่น้องถ่ายรูปคู่กับโซเฟีย ผู้หนึ่งเข้มผู้หนึ่งกันชมพูบานเย็นพี่น้องน่ารักกันทั้งสองคนเลยนะคะ กลับไปลุ้นไปชมกันบานังเบิงพี่น้องเขากลับไปเป็นงานฟรีคอนเสิร์ตนะคะ เป็นงานฟรีแต่ว่า คนกับโอ้ยอุ่นหนาฝาคั่งพี่น้อง แม่บัวก็นั่งเบิงคลิปไปยิ้มไปพี่น้อง นั่งดูคลิปไปยิ้มไปนะคะ ลูกสาวหลาเขาพัฒนาขึ้นเยอะ เสียงในการร้องการเอื้อน การหนาเวทีเพิ่นกับแบบว่าเล่นหัวกับพ่อพ่อแม่แม่เนาะอีหลาน้อย เมื่อคืนเพิ่นก็มีดารารับเชิญขึ้นไปงานนำแม่บัวผันค่ะ ซื้อกับแม่บัวเลยเด้ <laughs> แม่บัวผันนี่แม่บัวก็เบิ้งเพิ่นติดตามเพิ่นตั้งแต่เพิ่นยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะเพิ่น เพิ่นก็แบบโอ้ยดาวค้างฟ้ามาขึ้นเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ได้ม่วนได้ซื่นมาให้กำลังมาให้กำไรพี่ๆน้องๆเฮาเบิ่งคลิปเฮาก็ได้เบิ่งผู้นั้นผู้นี้ไปนำ มื้อนี้เพราะเย็นมื้อนี้ก็ วันนี้วันที่ 28 มีงานที่อุดรนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็แวะไปให้กำลังใจไป สนับสนุนไปเชียร์ไปเบิ่งอีหลาเฮาได้เนาะแม่บัวก็จะรออยู่กทมนะจ๊ะอีหลาขึ้นมากทมแม่บัวก็จังสิไปหาไปเยี่ยมไปเยือนไปเก็บภาพบรรยากาศ บรรยากาศหลังเวที บรรยากาศหน้าเวทีมาให้เบิ่งให้ชมเด้อแต่ว่าแม่บัวกับบ่คันเก่งอันเรื่องอันเพลงเรื่องหยังแม่บัวกับบ่กล้าถ่ายย่านมันเป็นด่านมันติดลิขสิทธิ์เนาะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆหัดไป ค่อยๆทำไปนะคะ เก็บภาพบรรยากาศแน่เอาลูกมาให้เบิ่งมาให้มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ฮัลโหลปูข่าว เอาเรื่องราวของอีหล่าที่ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วเฮาเบิ่งเฮาแง้งกันแต่ละมื้อ มาเว้ามาจากันเนาะพี่น้องเนาะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเบื่อแม่บัวเด้อเบิ่งคลิปแม่บัวให้จบแน่แล้วก็กดติดตามให้แม่บัวนำแน่เด้อค่ะ เบิ่งคลิปแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่น้องอู๋งอิ๋ง ขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ที่เขามากดติดตามบางคนก็เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่บัวแม่บัวก็มีกำลังใจขึ้น ในการเฮ็ดคลิปหลายพี่น้อง มีกำลังใจขึ้นมากเลย แล้วก็ JO2 JO1 เราอบอุ่นมากเลยค่ะ เวลาไปเจอกันหลังเวทีเนาะเพิ่นก็สิแนะนำอันนั้นอันนี้เฮา แต่ละผู้แต่ละคนเพิ่นก็บ่ได้หวงวิชาเด้พี่น้อง เพิ่นก็บอกก็สอนแม่บัวก็ งมงมซาวๆงูงูปลาปลาเนาะ ความฮักความมัก เริ่มแรกเริ่มมาจากความรัก ความมักความชอบ แล้วก็แล้วเฮาก็มีความอยาก อยากสิมีรายได้ อยากจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น อยากจะมีแบบว่า เฮาอยากเฮ็ดอยากทำคือเพิ่นน่ะพี่น้อง เขาบอกว่าเดินเดินตาม ผู้สำเร็จเราก็จะสำเร็จตามพ่อโจเพิ่นว่าเนาะเฮาก็อยากสำเร็จคือเพิ่นเอาจักเสี้ยวนิดๆของเพิ่นเฮาก็ยังดีใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่บัวก็ไม่ผิดหวังนะคะ เข้ามาในบ้านนี้ บ้านสาวน้อยบ้าน JO1 JO2 แฟนคลับอีหลาหน่อยอู๋งอิ๋ง แล้วก็แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แบบอบอุ่นมากค่ะ ใครได้ไปสัมผัสหลังเวทีแล้วจะรู้นะคะว่าทุกคนอบอุ่นเป็นกันเอง แล้วก็พวกน้องๆแอดมินก็น่ารักค่ะ ซอยเฮาถามอีหยังกับเพิ่นก็บ่เปิดบ่เบื่อเฮาเด้เพิ่นก็คอยแนะนำเพิ่นก็คอยเว้าเฮา เพิ่นก็ให้คำแนะนำเราตลอดนะคะ แม่บัวกะเวลากะบ่ได้ตามได้ทุกงานเนาะค่ะเนาะแม่บัวกะเวลาน้องมากรุงเทพแม่บัวก็จะไปหานะจ๊ะนะจ๊ะเจอกันกทมหลังเวทีเนาะถ้าเมื่อใดอีหลาขึ้นมาจ้ะ สวัสดีค่ะ